ไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็ก Premiere Episode 1 M-Flow Entertainment ทำถึงสุดปังกรี๊ดลั่นฮอ ฟินสมการรอคอย เกินคาดจริงๆสำหรับซีรีส์ไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็ก My Stubborn ที่จัดกิจกรรมสุด Exclusive ชวนผู้โชคดีเข้าร่วมงาน ไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็ก Premiere Episode 1 ชมซีรีส์ก่อนใครพร้อมๆกับทีมนักแสดงนำและผู้จัดเหล่า partner เบื้องหลังผู้ใจดีซีรีส์ไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็ก My Stubborn เป็นซีรีส์ที่ถูกจับตามองอย่างมากจากแฟนๆทั้งไทยและอินเตอร์ จากนิยายยอดนิยม ที่มีผู้เข้าอ่านจำนวนหลายล้านครั้ง สู่งานแสดงแบบ live action ผ่านค่ายซีรีส์ชื่อดังอย่าง M-Flow Entertainment ดันปั้นคู่จิ้น โบ๊ทยงยุทธ โอ๊ตภาสกร นักแสดงนำพร้อมทีมผู้บริหารผู้กำกับ และนักแสดงมากฝีมืออีกมากมาย ในวันที่ 20 เมษายน 2568 ที่ผ่านมา ณ ฟินิกซ์ ออดิทอเรียมฮอลล์ชั้น G ศูนย์การค้าฟินิกซ์ประตูน้ำ
ได้ชมกันพร้อมๆกับแฟนคลับที่แรกในโลกเลย
ครับใช่
ที่แรกในโลก
เป็นไงครับบรรยากาศเราตื่นเต้นไหมยังไงกับการชมครั้งแรกเหมือนกันที่หลังจากผ่านการตัดต่อมาเรียบร้อยแล้ว
ก็ตื่นเต้นครับ แล้วก็ไม่คิดว่าจะวันหนึ่งเราจะได้มานั่งดูด้วยกันแบบในที่แห่งนี้ครับ รู้สึกจริงๆก็บอกกับหลายคนแล้วรู้สึกเหมือนตอนนี้เหมือนฝันอยู่
ทำไมอ่ะ
ก็แบบว่ามันไม่คิดว่าตัวเองจะได้มาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ได้เป็นตัวหลักด้วยครับพี่ยุ่นอาจจะเคยมีประสบการณ์แต่ว่าโบ๊ทคือแบบโบ๊ทอาจจะโบ๊ทเป็นครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกที่นี่เลย
ดึงซึ้งอ่ะ
ใช่ครับขอจิ้มน้ำจิ้มตาให้น้ำตาไหล
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะสาว
ให้แต่ละคู่ spoil ว่า EP 1เราจะได้เห็นอะไรบ้าง
อุ้ย
ตอนเปิดมาเลยเห็นอะไร
ตำแตะ
ตำครก
ทำกับข้าวครับ
เออ
ใช่ครับ เปิดมาก็เจอตำกับข้าวเลย
ใครเป็นคนตำนะครับ
นี่ทำกับข้าวอยู่ในครัวครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ผมทำอยู่นอกครัว
เอออ๋อนึกออกนึกออกนึกออกแล้วนึกออก
ใครไปทำกับข้าวกลางแดด
แรงมาก
spoil แรงจริง
เอาคู่เราก่อนอ่ะ
ๆ ของเราแบบหญิงๆในเรื่องก็ยังจะต้องแบบติดตามไปเรื่อยๆนะคะว่ามันจะไปถึงจุดไหนอะไรอย่างนี้
แต่ EP แรกมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์ไหมแบบเหมือนเห็นอะไรแบบเป็นน้ำจิ้มไหม
อาจจะเซอร์ไพรส์พร้อมกันค่ะ
ถ้าถาม
กัน
เซอร์ไพรส์พร้อมกันเหรอ
ก็คิดอย่างนั้นค่ะ
ตรงนี้ดูหรือยังนะครับ
ยังค่ะ เอาจริงๆ ยังไม่ได้ดูเลยเห็นแต่ teaser กับ pilot เนาะของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้ก็คือตื่นเต้นมากๆสำหรับ EP 1 ว่าจะตัดออกมาเป็นยังไง จะเห็นเราไหมก่อน EP 1 EP 1 จะเห็นเราสองคนไหมอะไรอย่างเงี้ยก็รอต้องรอเนี่ยค่ะ ตื่นเต้นอยู่
กรี๊ดได้เลยนะคะ
กรี๊ดดังๆนะคะ อาจจะเห็นประมาณ3วินะคะฝากด้วยนะเออ
วิเดียวเลย
ค่ะ
ยาว
อ่ะแล้วคู่เราล่ะยุ่น
ครับ
ยังไงบ้าง EP 1มีอะไรแบบ spoil ไหม
อย่าคิดนานดิ
ขอจำซีนแป๊บนึง
โอ้โห
ดูมานานแล้วลืม
เออดูนานแล้ว มันจะเป็นแบบดำเนินเรื่องซะส่วนใหญ่ครับ EP 1เริ่มกันส่วนใหญ่
แนะนำตัวเอง
ไม่ได้แบบปุ้งปังเหมือนคู่นี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่คู่น่ารักค่ะคู่นั้นน่ารัก
เออ
ไหนลอง
คือเขาเป็นความแบบคือเขาอยู่สองคนแล้วเขาตะมุตะมิอะค่ะคือเขาแบบนุ่มนิ่มอะค่ะคือเขาจะมีความแบบ
หมายถึงในเรื่องหรือชีวิตจริง
อ่ะทั้งสองเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พูดถึงบรรยากาศในกองถ่ายแล้วกันค่ะในช่วงนั้นเป็นยังไงบ้างคะสำหรับทุกๆคนเลยเอาคู่หลักก่อนก็ได้ค่ะ
จริงๆสนุกดีนะ มันเป็นกองที่ไม่เครียดเลยครับ มีแบบว่าวันหนึ่งผมแบบ ผมหยิบไมค์บูมมาร้องเพลงลูกทุ่งกับพี่ๆ พี่ๆทีมเบื้องหลัง
ทีมงาน
ใช่ครับอะไรแบบนี้หรือว่าแบบทีมพี่ที่เป็นช่างเขาเรียกอะไรคนคุมกล้องอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบเขาตลกดี
ใช่
แล้วก็เหมือนแบบระหว่างพักอะไรเงี้ยก็แบบแอบถ่ายกันตอนที่แบบพี่ๆทีมงานเบื้องหลังหลับ
เออ
ตลกตลกใช่เป็นกองที่แบบว่าค่อนข้างที่จะไม่เครียดเลย แล้วก็เหมือนแบบเหมือนเวลาบีฟกันอะไรเงี้ยหรือว่าอะไรก็คือไม่มีความกดดันหรือว่าอะไรเลยคือเรารู้สึกว่าทำงานได้อย่างลื่นไหลแล้วก็มีความสุขมากๆครับ
ใช่ครับ แต่ถ้าพูดถึงพวกเราทั้งหมด 6 คนที่
อืม
นานๆทีจะได้มารวมตัวแต่ละซีนกันเนี้ยครับ
ครับ
ก็เวลาทำงานด้วยกันก็เหมือนกับเหมือนคุยกับเพื่อนอะไรกันเนี้ยครับมันเหมือนเป็นอะไรที่แบบว่า smooth ได้หมดเลย
ใช่
นะครับจะมีแค่คนเดียวที่จะชอบติดขำเมื่อเห็นหน้าใครสักคนหนึ่ง
ใช่
แล้วก็ไม่สามารถถ่ายต่อได้
อืม
ก็คือ
นี่ล่ะ
เป็นไรนะมาก
มีอยู่คนหนึ่ง
เป็นไรมากวะ
ทำไมครับ
พี่ยุ่นขำหน้าผมครับ
ทำไมอะครับเหตุผลขำต้องจมูกคิ้วเขาหรือว่ายังไงลูก
ทั้งหน้าเลยไม่มัน
เป็นไรมาก
มันเป็นซีนแบบซีเรียสอะไรเงี้ยต่อยเขาไปปุ๊บ แล้วเขาหันกลับมาบอก เขาก็เลยฮาเลยครับ
อันนี้ก็งงแบบขำอะไรวะแล้วมีกระจกอยู่ใกล้ๆผมก็หันไปมอง ก็ไม่มีอะไรติดนี่หว่าขำอะไรวะ
แล้วก็แพร่เชื้อไปให้คนอื่นขำ
แล้วก็ขำไปเรื่อยไอ้ทีแรกน้องปันก็ไม่ขำครับ พักหนึ่งขำตาม ผมทีแรกผมไม่ขำหน้าพี่โบ๊ทเลยพอเห็นพี่ยุ่นขำผมขำตามเลยฮะ
ก็พี่ดูหน้าพี่สิ
โอ้โห
ยอม
มึงกูก็ไม่รู้จะให้ปลอบใจยังไงดีอะ
อย่างน้อยก็มีคนหนึ่งที่ไม่ขำหน้าผมเลยตอนเล่น
อ๋อ
โอเค
แต่ลับหลังมันขำตลอดเลยนะ
อ้าว
จริงเหรอ
ใส่ร้ายแล้วเราเนี่ย
ก็คือบรรยากาศโดยรวมก็สนุกสนานนี่
สนุกสนาน
ใช่ใช่ใช่
ซีรีส์เรื่องนี้เป็นแนวอะไรนะคะ
romantic comedy ครับ
อืม
ดีเอาก็เลยสนุกสนาน
ใช่ครับใช่ใช่จริงๆผมคิดว่าถ้าเกิดอยู่กับทีมนี้
ใช่
ถ้าเกิดไปต่อให้มันจะเป็นแบบแนวฆาตกรรมก็ยังตลกอยู่ ฆาตกรรมโรคจิตผมว่ามันก็น่าจะตลกอยู่ดีครับสนุกอยู่ดีใช่ครับ
ใครเป็นสายฮาที่สุดใน
พี่ยุ่นครับเพราะว่าขำหน้าผมฮาอยู่นั่นแหละ
ตอนนี้เราเลิกขำหน้าเขาหรือยังยุ่น
ฮะ
เลิกแล้วครับ
เลิกขำยัง
หลังๆชิน
น้อยครับ แต่แอบไปขำคนเดียวบ้าง
โอ้โหอย่างเศร้า
คือเรามองจุดไหนที่ถึงต้องขำอ่ะ
เอาจริงๆนะไอเนี่ย มันชอบสอนจริตแบบผู้หญิงให้คนในกอง
อ่า
ไหนลอง sample สักหนึ่ง
คือพวกเราประกวดมิสแกรนด์ค่ะเขาอยากเป็นมิสแกรนด์
เป็นกองเดียวมั้งที่จะบอกว่าพอเหมือนมีเพื่อนประกวดเล่นแม่งประกวดแม่งทั้งกองเลย
ใช่ค่ะ
เหมือนเราอยากจะ train เพื่อนอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ครับผมก็เล่นไปเรื่อย
แล้วพี่มิเชลหรือว่าพี่บอยต้องมีการสอนยังไงบ้างเพราะเขาเป็น
อ๋อก็จริง ๆ ก็เป็นการสอนหมุนสอนเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีบ้างให้เขาแบบ relax เออ full turn มาให้เขา relax
ใช่ คือแบบว่าพอแบบว่าเรามีกิจกรรมอะไรแบบเนี้ยมันทำให้ทุกๆคนมันสนิทกันง่ายแล้วก็
ใช่ ค่ะ
เหมือนมันทำให้ทุกอย่างแบบมัน flow แล้วก็
มัน flow
ทุกคนเป็นแบบสนิทกันง่ายขึ้นอะไรเงี้ยครับไม่มีใครตึงใส่กัน
เนี่ย
เหมือนการละลายพฤติกรรม
ใช่ครับ
ใช่ นี่เขามี react นะคะเขาพวกเขามีถ่ายตอนเรา final นะ
ใช่
เขามี react นะคะ
รอชมรอชม
ชายแท้ดูนางงามเนี่ยค่ะเนี่ย
คือไม่เคยดูนางงามเลย จนปีนี้ที่แบบสองคนอยู่ประกวด
เออ
ยืนนั่งดูนั่งดูแล้วซีเรียสมากเลยอะแบบ
ค่ะ
โห
ไปด้วย
ปอยปอยยืนอย่างเงี้ยอยู่หลัง <laughs> หลังวิธีกร
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เออเขาชอบค่ะ
บรรยากาศโดยรวมก็คือสนุกสนาน
ใช่ครับ
แล้วก็รับรองเลยว่า EP 1ที่เราจะเห็นก็คืออาจจะสนุกสนานเหมือนกัน
ใช่
ใช่
แน่นอน
แล้วอีก
ไม่งั้นให้แต่ละคู่ present คู่ตัวเอง
ค่ะ
กับฉากโรแมนติกว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่า teaser มันค่อนข้างที่จะได้รับการตอบรับดีมาก
อืมอ่ะ
ดีมาก
จ้ะ
อ่ะคู่สาวๆ
คู่หญิงในเรื่องเนาะจริงๆต้องบอกว่าคู่เราอะค่ะ มันเป็นเหมือนเรื่องเป็นการเปิดละกันความเป็นยูรินะคะถึงแม้ว่าอยู่ในซีรีส์วายก็ตาม แล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่าคู่เราอะต้องติดตามเส้นเรื่องดีๆค่ะว่า มันมีจุดพลิกตรงไหนที่มันทำให้เราแบบเหมือน spark กันเนาะแล้วก็มันจะเป็นเรื่องของเคมีของตัวละครเนาะที่มันทำให้เราเหมือนแบบว่ารักกันหรือว่าเข้าใจกันไหมหรือมันจะขมหรือมันจะหวานอย่างเงี้ยค่ะแต่โดยเฉพาะ love scene เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะดูเดือดนิดนึง
นิดนึง
เนื่องจากชีวิตเป็นคน
ไม่ ตอนแรกเราคิดว่าคู่เราอะดุแล้ว
เออ
แต่พอไปดู teaser
ค่ะ
อ๋อ
ไม่ของเราน่ารักเลยค่ะ ของเราค่อนข้างจะน่ารักเลย คืออีกสองคู่คือกรี๊ดน่ะกรี๊ดของตัวเองเสร็จแล้วอ่ะกรี๊ดของสองคนนี้ดังกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออจริง
อย่างคู่เรามาเล่นยูริกันมันก็ต้องจูบกันมันรู้สึกยังไงบ้าง
จริงๆ comfort นะคะ รู้สึกว่าแบบว่ามันสบายใจค่ะ เวลาเราเล่นคู่กันเนาะปอเนาะ
ใช่ค่ะ
มันจะรุนแรงเข้าสองคู่นี้ไหม
จริงๆ คือตอนแรกเราคิดว่าเรารุนแรงกันสองคน
ที่เรารุนแรงเราคิดว่ายังไง
แต่พอเราดู teaser แล้วเราเบาไปเลยค่ะ
เออ
จริง ๆ เราเบาเลยต้องให้สองคนนั้นขึ้นอันนี้นะคะสองคู่เนี่ยค่ะ
ขึ้นอะไรขึ้นอะไร
เออขึ้นหิ้งใช่ใช่ใช่ค่ะ
แล้วคู่เรามีแบบเป็น
คู่เราขึ้นไหนคู่เราขึ้น
จริงๆเราก็ค่อนข้าง
ก็
NC นะ
นะ แต่ว่าก็นั่นแหละค่ะก็ฝากด้วย uncut นะคะในอาชีอีค่ะ
เอ
เออ
ให้คะแนนคู่เรากี่คะแนน NC
อุ้ยก็จริงๆ ถ้าถามเชลแรงสุดในชีวิตแล้วค่ะ <laughs> นี่ก็10เต็ม10ของตัวเองอยู่เหมือนกันค่ะ ใช่อะค่ะ แต่ว่าถ้าเทียบอีกสองคู่ก็ไม่แน่ใจ
เราสองคนด้วยความเป็นยูริเราให้สองคู่นี้อ่ะให้คู่แรกกี่คะแนน
โอ้
เต็ม10เต็ม10ให้เท่าไหร่
เต็ม10อ่ะเต็ม10
เต็ม10ให้เกินนะ
เลย
ให้ทะลุ
ดูแล้ววิจารณ์เราเป็นฐานะคนดูวิจารณ์สองคู่นี้คู่นี้ก่อน
คือเอาจริง ๆนะคะ คือสองคู่นี้มันจะมีความแบบคนเนี้ย มันจะค่อนข้างที่จะแบบลุกล้ำ
ดุ
ดุแล้วคือโอ้โห คือโอ๊ตเป็น feel แบบน่ารักแบบว่าดูเป็นเด็กน้อยอะไรเงี้ย มันจะมีความแบบรุนแรงอยู่ในที ซึ่งเราแบบเอ้ยแบบเราแบบบางทีเราจะรับไม่ได้ก็ไม่เชิงอะไรอย่างเงี้ย
กินอะไรขนาดนั้น
ตอบแทนเราไปแล้ว
กินอะไรขนาดนั้น
สองคนนี้อยู่ในกองคือเวลาเขาเล่นกันนะเราจะแบบเอ้ยแบบ
คือเรา
อันนี้สาววายปะเนี่ย
สาว
กรี๊ดอยู่หน้ามอนิเตอร์
กรี๊ดมาก
คู่นี้อ่ะ
เมื่อคู่นี้
เนี่ยน่ารัก
น่ารัก
เป็น feel แบบตะมูตะมีแบบอยู่ด้วยกันแล้ว
จะมี hardcore กับนุ่มนวล
ใช่อุ้ยขนลุก
อันนี้จะ feel ไอ้
อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห my god
อะไรอย่างเงี้ย
คฤหาสน์กับกระต๊อบกลางนาครับ
ใช่มองออกเลยฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
เอาความนุ่มนวลแบบเป็นไงบ้างคู่เรา จะได้ on air เราให้คนดูตั้งใจหรือตั้งตารอหรือว่ายังไงบ้างสำหรับยุ่นกับ NC กับฉากโรแมนติก
ก็เป็น feel แบบน่ารักน่ารักกันซะมากกว่าไม่ได้ดุเดือดมาก แต่ก็มีบ้างนิดหน่อย
มันจะค่อยๆ ไล่เลเวลขึ้นไปครับ
อะไร
ให้ต้องติดตามครับ
อย่างพี่ยุ่นด้วยความมีประสบการณ์เราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆไหมมีใช่ไหม
จริงๆ เรื่องใหม่ๆของพี่ยุ่นเกิดขึ้นได้ทุกวัน
ทำไมเนี่ยอธิบายที่ช่วงเอาคืนเขาเราเป็นไงบ้าง
อ่ะเอาคืนเอาคืนเอาคืน
ยังไงนะครับ
เอาคืนเหรอ
เป็นไงบ้างเราได้ดูแล้ว
โหอ่อนหัด
ก็คือหนัง erotic ย่อมๆอ่ะครับ
เนี่ยเลยยุ่นอะไรอย่างเงี้ยโหอยากจะสอน
ไปต่อยกูข้างนอกไป
อยากจะสอนว่ะหลอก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 ขอหน่อยเถอะ
แขนแขน
ครับ
แล้วมาคู่เราเป็นไงบ้าง
ก็
จริง ๆ พี่มิเชลแทบพูดไปทั้งหมดแล้ว
ใช่ inner
คือแบบดุเดือด
ใช่ไหม
รุนแรง
ไอเราเล่นกับเขารู้สึกไงรู้สึกไง
รู้สึกยังไงล่ะฮะ แรก ๆ ขัดขืน หลังๆ ก็ตามนั้นแหละครับ
ใจง่ายอะ
คนอะไรมันจะทุกที่กันอ่ะ
ทุกที่ด้วยรู้ได้ไงวะเนี่ย
แอบไปดูป่ะ
เป็นไงบ้าง spoil NC คู่เรา
ก็
เขินเขินค่ะนี่เขิน
เอาจริงๆผมอยากให้โบ๊ทพูดแล้วว่าถ้าผม spoil ขึ้นมา มันจะกลายเป็นเล่าทั้งเรื่องไปเลย ผมเป็นคนชอบติด spoil แล้วแบบ spoil เนื้อเรื่องไปทั้งหมด ให้โบ๊ทพูด spoil น่าจะง่ายกว่า
หมายถึงว่าตรงสถานที่ไหนมันดูลำบากที่สุดในการทำเล่น NC
จริงๆอ่ะทุกๆที่ที่เราไปกันนะครับ มันเป็นสถานที่ที่มันสามารถเกิดเหตุการณ์แบบนั้นได้ แต่ว่า <laughs> มันเป็นสถานที่ที่มันสามารถเกิดเหตุการณ์แบบนั้นได้ในชีวิตประจำวัน หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าคือความลำบากเนี่ยมันจะอยู่ที่แบบ เราจะ present ออกมายังไงให้มันดูไม่ มุมมามแต่
ไม่มุมมามเลยเหรอ
ไม่น่าเกลียดเกินไปแต่ว่าให้มันท่ามันสวยแล้วกัน ให้ท่ามันสวยแต่ว่ายังดูแบบมีความเป็นศิลปะอยู่แล้วก็ไม่ดูแบบน่าเกลียดเกินไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ความยากมาอยู่ตรงนั้นแบบมันก็ต้องแบบเกรงตัวแบบบางทียังรู้สึกว่า
เบาๆ
เกรงตัว
มันเหนื่อยกว่าปกติไม่ว่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ปกติเหรอ
มัน
ต้องเกรงไปทั้งตัว
ใช่มันต้องเกรงไปทั้งตัวเพื่อให้แบบว่าภาพมันออกมาแบบมีความเป็น art อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เป็นไงบ้างเกรงตัวเราเป็นไงบ้าง
ซึ่ง เกรงตัวก็คือว่ามันเป็นถ้าตามหลักความใจง่ายคือปกติคนทั่วไปเขาไม่ทำกันเลยอะครับ ในท่าที่เราสื่อออกผ่านแต่ละ EP อะ
จะเป็นท่าใหม่ๆใช่ไหม
เป็นท่าใหม่ๆทั้งนั้นเลย
ใหม่ๆ
ซึ่งจริงๆพี่ปกติพี่โบ๊ททำไหมครับ
อันนี้สามารถพูดออกสื่อได้ใช่ไหมครับ ก็อย่างว่าแหละครับ
เอาเป็นว่ารอ
รอดูแล้วกันครับผม
รอดู
ครับ
พอ NC ออกมาอย่างนี้แล้วด้วยความยอดวิว
จะวาย
ความคาดหวังมันสูงเรากดดันกันมาทีมนักแสดง
จริงๆจริง ๆ ผมจากที่ใน pilot อะไรเงี้ยครับผมก็คิดว่าจริงๆไม่คิดว่ามันจะมาถึง 7 ล้านนะ
ใช่ใช่
คือผมคิดแค่ว่า100,000 100,000คือโอเคแล้วอะไรเงี้ยตอนแบบที่มันออกมาจากมาตอนวันนี้คือล่าสุดอัปเดตคือมันทะลุไป 7 ล้านแล้วเนี่ยก็จากที่คาดหวังไว้มันเกินความคาดหวังของตัวเองมากขึ้นไปอีกครับก็เลยคิดว่าในซีรีส์จริง ๆ แต่ละ EP อะไรเงี้ยน่าจะแบบคาดหวังว่ามันคงมากกว่าล้านแหละ
อืม
คาดหวังว่าจะให้เป็นแบบนั้นครับ
ใช่
อ่ะสุดท้ายแล้วให้แต่ละคู่เสิร์ฟติดตามคู่เราแล้วก็ติดตามซีรีส์
ก็ฝากคู่ปอยกับพี่มิเชลด้วยนะคะ คุณเพนีแล้วก็คุณจูนเนาะในเรื่องว่าเรื่องราวความรักของคู่เราจะเป็นยังไงจะจบลงยังไง
ยังไง
ก็ฝากด้วยนะคะ
ครับก็ยังไงก็ฝากเรื่องราวความรักของเฮียสอนกับน้องชวินด้วยนะครับก็
ครับ
เป็นเรื่องราวความลับที่เป็นความลับแต่ว่าก็น่ารักดีครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมทั้งสอนแล้วก็ชวินครับก็สามารถติดตามเรื่องราวความรักของทั้ง 3 คู่นะครับ ได้ทางช่องทางช่อง 9 MCOT กด 30 ทุกๆวัน
อาทิตย์
อาทิตย์
5 ทุ่ม
5 ทุ่มครับผม
ค่ะ
สนับสนุนโดยสีพึ่งเมตตา สมปรารถนาพันล้าน รุ่น 888 กูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้าน โดยมาดามแบมแบมกัลยากร